พูดถึงคำว่าสอยสอยพี่น้องสอย หลายคนก็จะ
จะร้องหมอลำเหรอ
หมอลำใช่ไหม
เออ
สอยสอยพี่น้องสอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็กำลังสอยสอยกันสนุกสนานกันอยู่ดีๆคุณผู้ชมคะหมอลำออกพรรษานะคะสนุกกันไปสนุกกันมาสอยสอยพี่น้องสอยกันไปสอยกันมาอ้าวสอยกันขึ้นมาจริงๆคุณผู้ชมคะ
ครับ อืม
อ้าว
วัยรุ่นมาสอยกันมาบุกทำร้ายกันเนี่ยคุณผู้ชมคะเล่นเอาบรรยากาศเนี่ยคือแตกตื่นชุลมุนน่ะแล้วไปทำลายความสนุกของเขางานบุญออกพรรษาคุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะแล้วมีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หลายคนเลยนะคะเอาไปดูเหตุการณ์บางช่วงบางตอนกันค่ะ
ครับ อืม ครับ
เนี่ย บันทึกภาพกันไว้ได้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมวัยรุ่นสองฝ่ายก่อเหตุทะเลาะวิวาทกันเลยในงานออกพรรษานะคะกำลังสนุกสนานกันแท้ๆคุณผู้ชมคะเกิดขึ้นที่บริเวณวัดร่องคำบ้านกกมะค่าหมู่ที่ 6 ตำบลร่องคำอำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์เมื่อช่วงตี 2ของวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาไม่สนใครทั้งนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็มีนะคะทั้งตำรวจฝ่ายปกครองและกู้ภัยเข้าไปห้ามปรามกันแบบ ชุลมุนน่ะแต่ก็ไม่มี
ครับ
ค่ะ
ใครฟังเลยคุณผู้ชมคะกระทั่งผู้จัดงานต้องประกาศยุติการแสดงของหมอลำซึ่งตำรวจก็จับกุมชายวัยรุ่นได้1คนแล้วก็มีการคุมตัวไปสอบปากคำที่สภ.ร่องคำส่วนสาเหตุก็มาจากทั้งสองฝ่ายเอ้าคู่อริกันต่างคนก็ต่างอยากจะมาดูหมอลำนะแล้วทำไมไม่มาสนุกกันนะคะ
โอ้โฮ ครับ อืม
เออ
พอมาเจอกันอ้าวแกเป็นคู่อริฉันฉันเป็นคู่อริแกก็เลยใส่กันแบบนี้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วยคุณผู้ชม ในช่วงเช้าเนี่ยทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปพบ นะคะว่าที่บริเวณจัดงานเนี่ยโอ้โห หินเอ่ยขวดเอ่ยอะไรเอ่ยตกอยู่เต็มลานวัดที่จัดงานเต็มไปหมดคุณผู้ชมคะทางด้านของนายณรงค์เพียรสิงห์อาสาสมัครกู้ภัยบอกว่าขณะที่สแตนบายอยู่ในงานกับตำรวจสภ.ร่องคำและฝ่ายปกครองก็มีกลุ่มวัยรุ่นจากตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดยกพวกกันมาแล้วก็มาเจอกลุ่มเจ้าถิ่นก่อนที่ทั้งสองจะเริ่มขว้างปาทั้งขวดเอยหินเอยและคุณผู้ชมเมื่อสักครู่น่าจะได้ยินเสียงปั้งเนาะ
ครับ อืม
อันนั้นเป็นประทัด
ครับ
นะก็มีการขว้างประทัดใส่กันด้วยชาวบ้านที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดกันค่ะจากเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บตั้ง7คนนะคะอายุระหว่าง 20-30 ปีแล้วก็มีหนึ่งในนั้นเนี่ยถูกทำร้ายร่างกายสลบเลยอะ
ครับ
คุณผู้ชมหูรุนแรงนะคะมีแผลบวมตามใบหน้าศีรษะแตกด้วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร่องคำเพื่อทำการรักษานะคะ
ได้เกิดการตะลุมบอนระหว่างวัยรุ่น2กลุ่ม ทำให้เกิดความเสียหาย ปาระเบิดขว้างปาสิ่งของขวดน้ำปาหิน ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายรายครับมีหัวแตกมีสลบ แล้วก็กู้ภัยได้นำส่งโรงพยาบาลหลายรายเหมือนกันครับ
ดูสิเขากำลังแบบถ้าเป็นภาษาอีสานเขาบอกเต้นอยู่หน้าห้านหน้าเวทีอะไรอย่าง
อืม
เออๆใช่ๆๆค่ะ
เงี้ย กำลังสนุกสนาน นะแล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบางสถานที่ที่เขาจัดงานบางทีเขาขึ้นป้ายเลยนะถ้าตีกันแบบนี้เขาปรับเลยจ้างวงดนตรีมาเท่า
ค่ะ
ใช
ไหร่จัดงาน่เท่าไหร่
อืม
จับมาปรับให้หมดถ้าตีกันจนงานเขาต้องหยุดแบบนี้
จริงถ้าเห็นถึงขั้นว่าวงดนตรีหยุดงานเนี่ยแสดงว่ามันหนักหนานะคะแล้วก็เนี่ยเขาจ้างมาแล้วจ่ายเงินมาแล้ว
ครับ
เสียหายหมดนะคะเดือดร้อนกันไปคนหมดสนุกค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ